สวัสดีครับเอ่อเคยนั่งมองอะไรนิ่ง ๆ แล้วสงสัยไหมครับว่าทำไมของมันถึงตั้งอยู่ได้ไม่ล้มไป หรือแบบทำไมรถยนต์ที่วิ่งเอ่อความเร็วคงที่ถึงไม่เร่งขึ้นหรือช้าลงเอง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องสภาพสมดุลอ่าจากเอกสารที่เราได้มามันเป็นแนวคิดพื้นฐานเลย ที่อธิบายสภาวะอะไรแบบนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็มีกี่แบบสำคัญยังไงบ้างครับ
ค่ะ จริงๆ แล้วสภาพสมดุลเนี่ยมันเกี่ยวกับความคงที่ของการเคลื่อนที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่นิ่งสนิทเลย หรือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบคงเส้นคงวา คือไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ในเอกสารที่ได้มาก็อธิบายประเภทหลักๆ ของมันไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
อ่ะฮะ น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่ประเภทแรกกันเลยไหมครับ สมดุลต่อการเลื่อนที่ อันนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ แล้วที่เอกสารบอกว่าเงื่อนไขคือซิกมา F เท่ากับศูนย์เนี่ยเอ่อในทางปฏิบัติมันแปลว่าอะไรล่ะครับ
ค่ะ ซิกมา เอฟ เอฟ ก็คือผลรวมของแรงทั้งหมดเลยนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยเป็นศูนย์ ลองนึกภาพเหมือนมีแรงผลัก แรงดึงจากหลาย ๆ ทางกระทำต่อวัตถุชิ้นหนึ่ง แต่พอรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันหักล้างกันหมดพอดีเป๊ะ ผลก็คือวัตถุก็จะไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง คือถ้ามันอยู่นิ่ง ๆ มันก็นิ่งต่อไป หรือถ้ามันเคลื่อนที่อยู่แล้ว มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วเท่าเดิม ทิศทางเดิมเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าแรงต่างๆ มันเอ่อมัน balance กันพอดี งั้นที่เขาแบ่งเป็น สอง แบบย่อยคือ สมดุลสถิตกับสมดุลจลน์นี่ มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ สมดุลสถิตหรือ static equilibrium เนี่ยนะคะ เป็นแบบที่เราเห็นกันบ่อยสุดเลยค่ะ คือวัตถุอยู่นิ่งสนิท ไม่ขยับไปไหนเลย แรงลัพธ์เป็นศูนย์ ตัวอย่างชัดๆเลยก็ในรูปไงคะ หนังสือวางบนโต๊ะ หรือว่าโคมไฟที่ห้อยนิ่ง ๆ จากเพดาน คือแรงโน้มถ่วงดึงลง แต่ก็มีแรงที่โต๊ะดันขึ้น หรือแรงตึงในเชือกดึงไว้อะค่ะ มันเท่ากันพอดี
ครับครับเห็นภาพเลยอันนี้นิ่งสนิทจริง ๆ แล้วสมดุลจลน์ล่ะครับ kinetic equilibrium ฟังดูเอ่อเหมือนจะขัดขัดกันนิดหน่อยไหมครับ เคลื่อนที่แต่ก็ยังสมดุล
ใช่ค่ะ ตรงนี้อาจจะฟังดูเอ๊ะนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันคือสภาวะที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวค่ะ ต้องเน้นว่าความเร็วคงตัว ในแนวเส้นตรงนะคะ แรงลัพธ์ก็ยังคงเป็นศูนย์เหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลย ก็รถยนต์ที่วิ่งบนทางตรงด้วยความเร็วคงที่นะคะ คือแรงจากเครื่องยนต์มันผลักไปข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ก็มีแรงต้านอากาศ แรงเสียดทานต้านกลับไว้ พอดีกันเป๊ะๆเลย รถก็เลยไม่เร็วขึ้น แล้วก็ไม่ช้าลง
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ากุญแจสำคัญคือความเร็วคงตัวเสียนะครับ ไม่ใช่แค่การอยู่นิ่งอย่างเดียว แล้วเอ่อในเอกสารมีรูปพัดลมกับชิงช้าสวรรค์ด้วย อันนี้ถือเป็นสมดุลจลน์เหมือนกันเหรอครับ ทั้งๆที่มันหมุน
คำถามดีมากเลยค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ การเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนต่างๆ ของพัดลม หรือชิงช้าสวรรค์ที่มันหมุนด้วยอัตราเร็วคงที่เนี่ยนะคะ ถ้าเรามองในแง่ที่ว่าขนาดของความเร็วมันคงที่ อันนี้ก็อาจจะมองเป็นสมดุลจลน์ได้ในบางมุม แต่ว่าการที่มันหมุนเนี่ยแหละค่ะมันจะพาเราไปสู่สมดุลอีกประเภทหนึ่งโดยตรงเลยก็คือ
สมดุลต่อการหมุน หรือ rotational equilibrium ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้มันต่างจากแบบแรกยังไงครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้จะเน้นไปที่เรื่องการหมุนโดยเฉพาะเลย วัตถุจะอยู่ในสมดุลต่อการหมุนก็ต่อเมื่อมันไม่หมุนเลย หรือหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงตัว คือหมุนด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมตลอด ไม่มีการหมุนเร็วขึ้นหรือช้าลง เงื่อนไขทางฟิสิกส์ของมันก็คือ ผลรวมของโมเมนต์หรือ torque นะคะ รอบจุดหมุนใด ๆ ต้องเป็นศูนย์หรือซิกมา m เท่ากับศูนย์
Moment torque อ่า อันนี้คือแรงที่พยายามทำให้เกิดการหมุนใช่ไหมครับ พอผลรวมมันเป็นศูนย์ก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงการหมุน
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ก็เหมือนกับแรงที่ทำให้เกิดการเลื่อนที่นั่นแหละค่ะ ถ้าโมเมนต์ลัพธ์มันไม่เป็นศูนย์ วัตถุก็จะเริ่มหมุน หรือถ้าหมุนอยู่แล้วก็จะเปลี่ยนอัตราการหมุนไป แต่ถ้าโมเมนต์ลัพธ์เป็นศูนย์หรือซิกมา m เท่ากับศูนย์สภาพการหมุนก็จะคงเดิม อย่างในรูปม้าหมุนหรือชิงช้าสวรรค์ ถ้ามันหมุนติ้วติ้วติ้วไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วเท่าเดิมเป๊ะๆ ก็ถือว่าอยู่ในสมดุลต่อการหมุนค่ะ
โอ้โห กระจ่างเลยครับทีนี้ สรุปง่ายๆก็คือ สภาพสมดุลคือสภาวะที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์หรือการเคลื่อนที่แบบหมุนก็คือซิกมา M เท่ากับศูนย์ไม่ว่าวัตถุนั้นจะอยู่นิ่ง หรือเคลื่อนที่ตรงๆ ด้วยความเร็วคงที่ หรือจะหมุนไปด้วยอัตราเร็วคงที่ก็ตาม ถูกไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หัวใจของมันคือความคงสภาพการเคลื่อนที่นั่นเอง แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือ หลักการง่ายๆ แค่ สอง ข้อเนี่ยนะคะซิกมา F เท่ากับศูนย์กับซิกมา M เท่ากับศูนย์เนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ เลยในศาสตร์หลาย ๆ แขนงเลยนะคะ ตั้งแต่วิศวกรรมโครงสร้าง การออกแบบเครื่องจักรกล ไปจนถึงการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์เลยทีเดียว ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ลองไปสังเกตกันต่อนะคะ คือลองมองไปรอบๆตัวเราอีกครั้ง นอกจากวัตถุที่มันอยู่นิ่งสนิทแล้วเนี่ย ลองหาดูสิคะว่า มีอะไรบ้างที่กำลังเคลื่อนที่หรือกำลังหมุนแบบคงที่อยู่ ที่อยู่ในสภาวะสมดุลแบบจลน์ หรือสมดุลต่อการหมุน แล้วก็อาจจะลองคิดเล่น ๆ ต่อไปก็ได้ค่ะว่า ในระบบอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ใช่ฟิสิกส์โดยตรง เช่น ระบบนิเวศ หรือเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ยคำว่าสมดุลมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันต้องอาศัยเงื่อนไขอะไรบ้างถึงจะเกิดขึ้นได้ หรือจะรักษาสภาพนั้นไว้ได้นะคะ ก็น่าคิดนะคะ